มื้อนี้เป็นวันดีเด้อพี่น้อง ค่ำหนึ่งเด้อ ช้างแก้วขึ้นสู่โฮงคำเนาะ สองค่ำผีฟังธรรมตกป่าช้า สามค่ำล้างมือถาคอยกิน สวัสดีค่ะ คุณนิโค คุณนิโค นิโกเนาะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ ปะแจให้ก่อนนะคะ เพื่อจะได้ดูแลเนาะ เป็นซองที่ดูแลมาตรฐานนะคะ <coughs> สวัสดีค่ะ 35 ท่านนะคะ อันนั้นหว่านรวยบ่เลิกหอยอยู่หั่น ไปขอพี่ชายเขามา แต่กี้บ่งามดอกเนาะ บัดเอามาหอยมันถืกฝนแน่มันก็งาม วันนี้เป็นวันดีนะคะทุกคน ค่ำหนึ่งช้างแก้วขึ้นสู่ห้องค่ำนะคะ สองค่ำผีฟังธรรมตกป่าช้า สามค่ำล้างมือถาคอยกิน สี่ค่ำ อันนั้นปลายตีนตกกกไม้ เพิ่นว่าคำสโลกของอันนั้นโบราณเพิ่นว่าเนาะ ปาก่าน้อยสิสโลกให้ฟังเนาะ มื้อนี้เป็นวันดีเด้อ ค่ำหนึ่งช้างแก้วขึ้นสู่ห้องค่ำเนาะ บูชมบูชาก็จูดธูปเก้าดอกเนาะ ปาก่าน้อยจูดธูปเก้าดอก ถือว่ากะปังมากๆ เนาะทุกคนเนาะ บ่เจ็บบ่ไข้บ่อิหยังนะ ขอพรนำเพิ่นเนาะ จูดลงดินก็เก้าดอก จูดขึ้นฮ้านก็เก้าดอก ฮ้านพระ ฮ้านบูชา บ่แม่นฮ้านพระ ถึงว่าฮ้านพระหรือว่าฮ้านบูชา เฮาทำกิจการใดก็อย่าเนาะ จูดดอกไม้เก้าดอกเนาะ จูดลงดินอีกเก้าดอกเนาะ ให้แม่แก้วธรณีเปิดประตูทรัพย์ประตูชัยให้ มื้อนี้เป็นค่ำหนึ่งเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ 38 ล้านดวงใจนะคะ สวัสดีค่ะ 27 ท่านนะคะ ปาก่าน้อยขอเปลี่ยนมุมก่อนเนาะทุกคน เปลี่ยนมุมมาวิวตัวนี้ก่อนเด้อ เพื่อจะได้ดูธรรมชาติไปพร้อมๆ กันเนาะ หมอกควันเนาะ บ่เห็นภูซ้ำ สวัสดีค่ะ 30 ล้านดวงใจนะคะ วันนี้เป็นวันดีนะคะทุกคน แฮมค่ำ 1 เนาะ สร้างแก้วขึ้นสู่โฮงคำเด้อ บูชาเก้าดอกเด้อพี่น้อง ปักลงดินกับปักเก้าดอก ปักอยู่ฮ้านกับปักเก้าดอกเนาะ ถ้าใครทำกิจการอิหยังต่างๆ ก็ขอให้ราบรื่นเนาะ เป็นเดือนใหม่เดือน 8 เนาะ ค่ำ 1 สร้างแก้วขึ้นสู่โฮงคำเนาะ สวัสดีค่ะ 24 ล้านดวงใจนะคะ บายดี บายดี ดอกคูณ สาวลาว สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวสีนะคะ สาวสี บ่ได้ออกไปสวนบ่มื้อนี้หือ สาวสี คันบ่ได้ออกไป ปาก่าน้อยจะไปหลิ้นนำเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอย่างมากมายนะคะ ที่แวะให้กำลังใจนะคะ เลิฟสอง เลิฟขอสอง ดอกคูณว่าเนาะ ดอกคูณไม่ได้